วันนี้เรากำลังอยู่กับ Toyota Yaris Ativ เครื่อง 1.2 ตัวสปอร์ตรถปี 2023 ค่ะพี่ๆค่ะ เลขไมล์เพียง 45,000 โลกับราคา 469,000 นะคะ ฟรีดาวน์ได้ผ่อน 8,000 เท่านั้นสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ เป็นอีโคคาร์ราคาประหยัดแถมประหยัดน้ำมันด้วย ใครสนใจคันนี้ไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือ 2 นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับช่องลูกหมูวีออสมือ2เกรด A นะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาให้รับชมคันนี้รอการปรับสภาพนะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่สภาพแรกรับเลยนะพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Yaris Ativ เครื่อง 1.2 ตัวสปอร์ตรถปี 23 เลขไมล์เพียง 45,000 โล กับราคาอยู่ที่ 469,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 เท่านั้นนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบเลยค่ะพี่ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะ ไปป้ายแดงนะคะ ต้องมีดาวน์นะคะ ขั้นต่ำนะ 20%ขึ้นไป มาหาเรานะคะ มือ 2 ได้สภาพรถเกรด A เลยค่ะพี่ได้น้องๆป้ายแดงไปใช้งานและฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะลูกหมูทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะคะ 0930698581 นะคะ จะโทรมาหรือแอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับพี่ๆท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดนะไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อไปได้เลยนะคะ มีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะคะพี่ๆและสำหรับใครนะคะที่อยู่กรุงเทพนะคะหรืออยู่ใกล้ๆอยากมาชมรถตัวจริงอยากมาทดลองขับนะคะบริษัทตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนั่นเอง สามารถติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะจะโทรมาหรือแอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Yaris Ativ นะเป็นโฉมใหม่เลยนะคะเป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลยสีเทาดำแบบนี้นะคะไฟหน้าเป็น Full LED แล้วเรียบร้อยนะพี่ๆนะ มีไฟ daytime ไฟเลี้ยวมีให้ครบเลยกระจังหน้านะคะเหลี่ยมสันตัวรถไม่มีริ้วรอยการเฉี่ยวการชนเลยนะคะคันนี้นะคะได้ล้อแม็กเดิมอลลอยโรงงานนะเป็นแบบปัดเงาด้วยเรียบร้อยนะคะได้ยางโยโกฮาม่าของปี 23 นะคะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนพี่ๆได้ของใหม่ๆไปใช้งานนะคะถูกใจแน่นอนนะกระจกนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถคิ้วกันศาสตร์มีให้ครบเลยสำหรับคันนี้ นะคะเรามาดูโครงสร้างตัวรถกันนะคะ นี่เลยนะคะสปอตเม็ดอาร์ตหัวน็อตต่างๆไม่มีริ้วรอยการเฉี่ยวการชนการบุบการบี้ร่องรอยการโป๊ะสีพ่นสีแต่อย่างใดเลยนะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับการขันการไขเลยค่ะนี่คือข้อดีของรถที่เพชรยนต์นะคะการันตีโครงสร้างให้รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเป็นเครื่องตัดต่อกอใหม่แน่นอนภายในนะคะก็จะได้ในส่วนของคอนโซลนะคะสีน้ำตาลเข้มนะคะภายในมีจอ Android กล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยเซ็นเซอร์กะระยะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction คันนี้ได้ในส่วนของเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะคะเบาะเดี๋ยวถอดไปสปาให้นะไม่ต้องห่วงเลยให้ได้แบบใหม่กริบเลยนะคะ ด้านหลังเช่นเดียวกันนะคะได้ในส่วนของเบาะผ้ากำมะหยี่กว้างขวางนั่งสบายสุดๆเลยนะคะคันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่มีคราบฝุ่นเล็กน้อยไม่เป็นไรนะคะไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะเป็นแบบ LED Light Guiding ไม่มีรอยเหลืองไม่มีรอยแตกได้ทะเบียนตามนี้ไปเลยนะคะพี่ๆค่ะเราไปดูนะคะ ด้านหลังช่องเก็บสัมภาระกว้างขวางมากๆแล้วก็จุของได้เยอะสุดๆไปเลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะจะได้ในส่วนของชุดปะลมยางฉุกเฉินนะมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ช่างนะคะกำลังจะเอารถไปสปานะคะเขาต้องถอดอุปกรณ์ออกก่อนนะเดี๋ยววันที่รับรถมีอุปกรณ์ให้ครบแน่นอนนะคะฝากระโปรงด้านหลังนะคะก็หัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับการขันการไขเช่นเดียวกันนะคะพี่ๆถ้าเกิดสนใจรีบติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะพาไปดูออปชั่นของเขากันสักนิดหนึ่ง นะคะ นะคะออปชั่นภายในมีอะไรบ้างนะคะคันนี้นะเลขไมล์นะคะ 45,588 กิโลนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง 3 ก้านแบบนี้นะเป็นแบบ power ไฟฟ้า multi function นะคะหน้าจอ Android นะคะสามารถเชื่อมต่อนะคะมือถือ Android Auto วิทยุ Bluetooth USB iPod ได้หมดเลยนะคะผม เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะสำหรับคันนี้นะคะมันจะมีเซ็นเซอร์สัญญาณเตือนมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะเดี๋ยวติดกล้องเพิ่มให้นะคะไม่ต้องห่วงเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแอร์ออโต้ค่ะพี่นะได้ในส่วนของแอร์ออโต้นะคะมีตรงนี้นะคะเป็น power rate ให้ นะคะเกียร์ออโต้ด้วยนะกุญแจ keyless ปุ่ม push start มีให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้าห้องเครื่องได้เลยค่ะ นะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันนะคะมาดูโครงสร้างตัวรถหน้าห้องเครื่องกันต่อได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคันนี้นะคะให้ดูโครงสร้างตัวรถเลยนะคะแก้มซ้ายแก้มขวานะคะต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เท่านั้นนะคะเลขถังตัวเครื่องต่างๆนะคะหัวน็อตด้านบนฝากระโปรงนะคะฉนวนกันความร้อนรูกลมรูเหลี่ยมต่างๆสปอตเมตอาร์ต้องสวยงามแบบนี้เท่านั้นนะคะคันนี้ได้เครื่องยนต์ 1.2 นะคะหรือ 1,198 ซีซีกำลังแรงม้าอยู่ที่ 92 แรงม้านั่นเองนะคะอัตราการประหยัดน้ำมันดีมากๆสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าประหยัดสุดๆใครสนใจนะคะรีบติดต่อหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ 0930698581 นะคะโปรโมชั่นท้ายคลิปของเรานะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ติดต่อจากคลิปนี้นะคะแคปคลิปนี้เราทักไลน์มาได้เลยได้รับโปรโมชั่นตามนี้ไปเลยนะคะประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์โตโยต้า1ปีหรือ 20,000 โลประกันฉุกเฉินอีก1ปีวันรับรถมีน้ำมันให้อีก 2,000 บาทเลยใครสนใจโปรโมชั่นนี้รีบติดต่อมาได้เลยออกรถได้ทุกอาชีพขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 เท่านั้นนะคะกับตัวโตโยต้ายาริสเอทีฟ 1.2 สปอร์ตรถปี 23 ไมล์ 45,000 ราคา 469,000 สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ